คณิตศาสตร์
ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ใช้นิ้ววนไปตามขอบของหนังสือเล่มนี้จนครบรอบ คือวนจนถึงจุดเริ่มต้น ใช้นิ้ววนไปตามขอบของสิ่งอื่นๆ ในห้องเรียนที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก วนจนครบรอบ คือวนจนถึงจุดเริ่มต้น ความยาวทั้งหมดของด้านทั้งสี่ด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เรียกว่าความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปที่หนึ่ง สาม บวกสอง บวกสาม บวกสอง เท่ากับสิบ ความยาวรอบรูปสิบเซนติเมตร รูปที่สอง หนึ่ง บวกสอง บวกหนึ่ง บวกสอง เท่ากับหก ความยาวรอบรูปหกเซนติเมตร รูปที่สาม ห้า บวกสาม บวกห้า บวกสาม เท่ากับสิบหก ความยาวรอบรูปสิบหกเซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้าจึงเท่ากับสองเท่าของความกว้างบวกกับสองเท่าของความยาว เขียนโดยใช้ตัวไม่ทราบค่า P เท่ากับ สอง ดับเบิลยู บวก สอง แอล สอง ดับเบิลยู หมายถึง สอง คูณ W สอง แอล หมายถึง สอง คูณ L P คือความยาวรอบรูป สอง ดับเบิลยู คือความกว้าง สอง แอล คือความยาว รูปที่หนึ่ง ความยาวรอบรูปคือ วงเล็บเปิด สอง คูณ สอง วงเล็บปิด บวก วงเล็บเปิด สอง คูณ สาม วงเล็บปิด เท่ากับ สี่ บวก หก เท่ากับ สิบ เซนติเมตร รูปที่สอง ความยาวรอบรูปคือ วงเล็บเปิด สอง คูณ หนึ่ง วงเล็บปิด บวก วงเล็บเปิด สอง คูณ สอง วงเล็บปิด เท่ากับ สอง บวก สี่ เท่ากับ หก เซนติเมตร รูปที่สาม ความยาวรอบรูป คือ วงเล็บเปิด สอง คูณ สาม วงเล็บปิด บวก วงเล็บเปิด สอง คูณ ห้า วงเล็บปิด เท่ากับ หก บวก สิบ เท่ากับ สิบหก เซนติเมตร ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หาได้จากการนำความยาวของด้านทุกด้าน บวกกัน หรือหาได้จากสูตร ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เท่ากับ วงเล็บเปิด สอง คูณความกว้าง วงเล็บปิด บวก วงเล็บเปิด สอง คูณความยาว วงเล็บปิด หรือ P เท่ากับ สอง ดับเบิลยู บวก สอง แอล เมื่อกำหนด P คือความยาวรอบรูป W คือความกว้าง L คือความยาวนะครับ การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปที่หนึ่ง สอง บวก สอง บวก สอง บวก สอง เท่ากับ แปด ความยาวรอบรูป แปด เซนติเมตร รูปที่สอง สาม บวก สาม บวก สาม บวก สาม เท่ากับ สิบสอง ความยาวรอบรูป สิบสอง เซนติเมตร รูปที่สาม สี่ บวก สี่ บวก สี่ บวก สี่ เท่ากับ สิบหก ความยาวรอบรูป สิบหก เซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจึงเท่ากับสี่เท่าของความยาวของด้าน เขียนโดยใช้ตัวไม่ทราบค่า P เท่ากับ สี่ เอส สี่ เอส หมายถึง สี่ คูณ S P คือความยาวรอบรูป สี่ เอส คือความยาวของด้าน รูปที่หนึ่ง ความยาวรอบรูปเท่ากับ สี่ คูณ สอง เท่ากับ แปด เซนติเมตร รูปที่สอง ความยาวรอบรูปเท่ากับ สี่คูณสาม เท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร รูปที่สาม ความยาวรอบรูปเท่ากับ สี่คูณสี่ เท่ากับ สิบหก เซนติเมตร ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หาได้จากการนำความยาวของด้านทุกด้านบวกกัน หรือหาได้จากสูตร ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เท่ากับ สี่ คูณ ความยาวของด้าน หรือ P เท่ากับ สี่ เอส เมื่อกำหนด P คือความยาวรอบรูป S คือความยาวของด้าน